มาลุงวิทย์พาไปดูไปถ่ายรองเท้าลุงวิทย์พาไปดูอาชีพมา อาชีเหนื่อยไหมถามอาชี
ดีกว่าเขาเข้ามาก่อนมาเป็น บันทอนใจ ผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร บ่แน่ใจได้บอกกา
เจ็บไหม เจ็บไหม
รู้เพียงว่า
ของใครอ่ะ ของใคร
เดี๋ยวไม่ลงไป
เออเออนะดูอันแดงๆนั่นเขาบอกนะ
นี่เหรอ
มีช้อนด้วย จากซ้อมเราอารมณ์มา
ตักไม่ได้ท้อมตักไม่ได้นะ
กินนอนหน่อย
กินแต่น้ำพอ อมเลือกโคตร อร่อยไหม อร่อยจ้ะ
อาชีทำอะไรคะถามอาชี
เรียกไอด้าดิ ไอด้าเรียกดิ ไอด้า ที่ไอด้าเรียกดิ
เมื่อคืนหนูอุ้มใครนะพี่บิ๊ก ที่หนูส่งให้
พี่จำไม่ได้ เคาะโทรศัพท์แล้วมันก็มาใส่หนาว
สแกนหน้าเหรอ
เออจะแกนหนาวปิ่นเสย เฮ้ยอะไรเข้าตาอาร์ตดูให้อาร์ตที ถามอาร์ตที่อาบน้ำยังคะ
ยัง
เหม็นไหม
เหม็นไหม เหม็นไหม ทำงานเร็วขี่หลังขี่หลังไป
อาทิตย์เจาะให้ดูหน่อย ไก่ไป
โอหลีบ หาพวกกัน ไปข้างบนไปขึ้นไปข้างบนไป
เฮ้ยเขาทำอะไรด้วยดูเออบายบาย เฮ้ยสวยไหม อย่าโกหกนะ อย่าทำหน้างงๆแบบนั้น
ไม่ค่อยตอบเจอคันน้องควายเจอแล้วนี่
อ๋อหนูนั่งตรงนี้เหรอ
แม่ตื่นยัง
แม่ยังไม่ตื่นเลยเปิดประตูเข้าไปเขาก็ไม่ตื่นเล่นด้วย